ช่างร้ายเหลือบทที่สามสิบเจ็ด พาร์ทสอง จนกระทั่งพระจันทร์ลอยเด่นกลางฟ้า จนจิ้งโกกงจึงกลับสู่ความสงบ ไม่มีผู้ใดรู้ว่าเหตุใดห้องหนังสือของนายท่านจึงเกิดไฟไหม้ขึ้นได้ ทหารและบ่าวในจวนต่างช่วยกันหิ้วน้ำมาดับไฟกันให้ชุลมุนไปหมด แต่ที่น่าแปลกก็คือ ไฟนั้นไหม้อยู่เพียงห้องหนังสือและนายท่านก็ไม่ยอมให้ผู้ใดเข้าไปด้านใน แม้แต่ขุนนางฝ่ายตรวจการจากจวนเทียนฝู่ก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าใกล้ ไม่รู้ว่าไฟเผาทำลายของสำคัญไปบ้างหรือไม่ จิงกัวกงจึงได้มีสีหน้าหนักอึ้ง ว่ากันว่าเขาเป็นลมหมดสติไปด้วย ได้ยินมาว่าพระเก้าพันปีเข้าไปในจวนแล้ว ไม่รู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ข้างหน้าต่างบานเล็กของเรือนงดงามหลังหนึ่ง มีเสียงตื่นเต้นยินดีของสตรีนางหนึ่งดังออกมา แสงเทียนสีนวลตาส่องกระทบใบหน้างดงามหยดย้อยของซีเหลียงตาน เช่นนั้นแล้วอย่างไร ถึงหญิงชั่วซีเหลียงมัวจะมีชื่อว่าเป็นบุตรสาวในตระกูลซีเหลียง แต่นางตายเพราะถูกไฟคลอกเอง พระเก้าพันปีจะเอาผิดคนทั้งจวนได้หรือไร คำพูดนี้ของคุณหนูสี่ก็ไม่ต่างกับที่ข้ารายงานนายท่านมากนัก เพียงแต่ อนุตงก้มหน้าลงกระซิบข้างหูซีเหลียงตานอย่างเป็นกังวล พระเก้าพันปีผู้นั้นแต่ไรมาก็อารมณ์โกรธเกรี้ยวแปรปรวน หากเขาสืบจนรู้ความจริง ตาขาวนัก เรื่องนี้มีท่านพ่อคอยรับหน้าให้อยู่ไม่ใช่หรือ นางตัวดีนั่น ถึงจะได้แต่งกับพระเก้าพันปี แต่ก็เป็นแค่ของเล่นที่มีฐานะสูงส่งเท่านั้น อย่างมากก็ให้ท่านพ่อส่งเย่เอ๋อให้พระเก้าพันปีคนก็สิ้นเรื่อง ซีเหลียงตาลหมุนแหวนวงงำในมือเล่นอย่างไม่ทุกข์ร้อน เมื่อซีเหลียงมัวตายลง จนจิงกัวกงก็จะมีนางเป็นบุตรสาวสำคัญเพียงคนเดียว ส่วนซีเหลียงเย่เป็นแค่ลูกอนุ อย่างไรเสียก็เป็นแค่ของเล่น ในเงื้อมือนางเหมือนดังแต่ก่อนก็เท่านั้น เรื่องนี้ อนุตงยังคิดจะพูดอะไรต่อ แต่มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นสามครั้งก่อนใบหน้าอนุตงพลันเปล่งประกายยินดีออกมาอย่างไม่ปกปิด แล้วหมุนตัวจะเดินไปเปิดประตู แต่ซีเหลียงตานกลับเร็วกว่านางก้าวหนึ่ง เมื่อเห็นว่าใครยืนอยู่ ใบหน้างดงามของซีเหลียงตานพลันเปลี่ยนเป็นแดงระเรื่อ ท่านมาแล้ว คนที่ยืนอยู่ที่ประตูสวมชุดสีดำทั้งตัว ใบหน้าสวมหน้ากากปกปิด แต่ก็ยังมองออกถึงเรือนกายสูงใหญ่สง่างาม เขายืนตระหง่านราวกับต้นสน ดวงตาทอประกายเยือกเย็น แม้จะถูกซีเหลียงตานชิงตัดหน้า แต่อนุตงก็ก้าวเดินเนิบช้าไม่รีบร้อน มือหนึ่งประคองท้องกลมโต อีกมือจับเอวด้านหลัง แล้วโค้งตัวคำนับอย่างเอียงอาย นายท่านใหญ่ ท่วงท่าอ่อนหวานอ่อนช้อยของอนุตงดึงดูดความสนใจของบุรุษได้ดียิ่งกว่าใบหน้างดงามของซีเหลียงตานนัก พอบุรุษชุดดำไม่สนใจซีเหลียงตานที่ยื่นมือออกมาเลย เขาเดินผ่านนางมาช่วยประคองอนุตงอย่างอ่อนโยน เจ้าท้องอยู่ไม่จำเป็นต้องคำนับข้า อนุตงประคองท้องของตนเองไว้แล้วเผยรอยยิ้มเขินอายมีเสน่ห์ออกมา นายท่านใหญ่ ท่านหมอบอกว่าเด็กในท้องของข้าแข็งแรงดี พอได้นายท่านใหญ่ดูแลเป็นอย่างดี ข้าถึงได้มีโอกาสเป็นแม่คน นั่งลงเถอะ วันนี้พวกเจ้าทำได้ดีมาก บุรุษผู้นั้นประคองอนุตงให้นั่งลงเรียบร้อย แล้วจึงหันไปเอ่ยกับซีเหลียงตานที่ยืนอยู่ข้างประตู ใบหน้างดงามหม่นคล้ำลงหลายส่วน แต่เมื่อได้ยินคำชมของเขา ใบหน้างดงามก็สว่างสดใสแล้วเผยรอยยิ้มอย่างยินดี นางเดินเข้าไปจับมือเรียวยาวที่ยื่นออกมาของบุรุษผู้นั้นเอาไว้แน่น จากนั้นจึงนั่งลงตรงหน้าเขา นั่นเพราะบารมีของท่าน พวกเราจึงกำจัดซีเหลียงมัวได้ แต่น่าเสียดายหากพระเก้าพันปีลงไปในทางลับนั้นด้วย พวกเราคงได้นกสองตัวในคราวเดียว แม้ซีเหลียงตานจะไม่ได้ร้อนใจวู่วามดั่งเดิม แต่รอยยิ้มของนางก็ไม่อาจปกปิด ความจองหองเอาไว้ได้ พอได้ยินชื่อของซีเหลียงมั่ว แววตาบุรุษผู้นั้นเปล่งประกายลึกล้ำประหลาดออกมาแวบหนึ่ง พวกเจ้ามั่นใจว่านางตายแล้วใช่หรือไม่ ครั้งนี้นุตงไม่ยอมให้ซีเหลียงตานแย่งความสนใจจากบุรุษผู้นั้นไปได้อีก นางยกชายแขนเสื้อขึ้น ปิดปากแล้วแย่งตอบออกไปก่อน ย่อมต้องเป็นเช่นนั้น ข้าให้คนซ่อนน้ำมันจำนวนมากเอาไว้ในทางลับนั้นนานแล้ว และปิดเส้นทางเข้าออกทุกทาง ต่อให้นางมีปีกก็หนีออกมาไม่ได้ บุรุษผู้นั้นจับมือของอนุตงมาตรวจชีพจร นางคู่หนึ่งก็เอ่ยถาม พวกเจ้าเห็นศพหรือเถ้ากระดูกของนางหรือไม่ ท่านได้โปรดวางใจเถิด นับจากอนุตงปฏิบัติท่านพ่อจนเมามายแล้วได้รู้เรื่องทางลับนั้น ตานเอ๋อก็ใช้คนของท่านแม่ที่เหลือเอาไว้ให้เป็นประโยชน์ ใช้พวกเขาแอบลงไปในทางลับนั้น แล้ววาดเป็นภาพออกมาอย่างละเอียด เวลานี้ยังดับไฟไม่ได้ ท่านพ่อย่อมต้องปกปิดเรื่องนี้ไม่ยอมบอกพระเก้าพันปีแน่ แต่หลังจากดับไฟเสร็จแล้ว พวกเราต้องได้ยินข่าวดีแน่นอน เมื่อได้ยินซีเหลียงตานเอ่ยเรื่องอนุตงปฏิบัติจิ้งกัวกง ดวงตาบุรุษผู้นั้นก็ทอประกายเยือกเย็น มือที่กำลังจับตรวจชีพจรอนุตงก็ชักกลับ ชีพจรของเจ้าดีมาก เด็กในท้องก็แข็งแรง อนุตงให้ซีเหลียงตานจงใจเล่าเรื่องนางปฏิบัติจิ้งกัวกงให้บุรุษผู้นั้นฟัง ก็กลด่าอีกฝ่ายอยู่ในใจอย่างดุเดือด หากไม่ใช่เพราะตอนแรกซีเหลียงตานยังมีประโยชน์อยู่บ้าง นางจะยอมเชิญนายท่านใหญ่มาให้รู้จักได้อย่างไร ใครไม่รู้บ้างว่าซีเหลียงตานหลงใหลในตัวเขามานานแสนนาน แต่เวลานี้นางกลับโดนหักหลังเข้าให้แล้ว ทั้งที่นางเป็นคนเสี่ยงอันตรายแอบฟังบทสนทนาของคุณชายใหญ่กับจิ้งกัวกง และใช้สารพัดวิธีสืบความลับจากจิ้งกัวกงเวลาที่เขาดื่มเหล้าจนเมามายขาดสติเพราะคิดถึงหลานหลิง ไม่อย่างนั้นจะมีใครรู้เรื่องความลับทางลับนั่น แต่เวลานี้กลับเป็นความชอบของซี่เหลียงตานไปเสียได้ อนุตงยกมือขึ้นลูบท้องกลมนูนของตนเองเผยรอยยิ้มอบอุ่นและโศกสลด จิ้งกัวกงเป็นเพียงคนไร้ค่าคนหนึ่ง เด็กในท้องของข้าเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของนายท่าน วันหน้ากลับต้องเรียกคนอื่นว่าท่านพ่อ ข้าคิดถึงเรื่องนี้แล้วกลับรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวหัวใจยิ่งนัก แต่นั้นไม่สำคัญ หากข้าและลูกในท้องยังมีประโยชน์ต่อนายท่านใหญ่ นั่นก็เพียงพอแล้ว อย่างไรเสียอนุตงก็ถือไพ่เหนือกว่าซี่เหลียงตานใบหนึ่ง แม้ปีนั้นนางจะเป็นนางโลมอยู่ไม่นาน แต่กลับได้เรียนรู้วิชายั่วยวนบุรุษมาไม่น้อย นางต้องรู้ดีว่าคำพูดเช่นไรที่สอดคล้องต้องใจของบุรุษมากที่สุด เป็นเช่นนั้นจริง นายท่านใหญ่ผู้มีใบหน้าหล่อเหลาคมสันจ้องมองมาที่นาง แววตาของเขาอ่อนลงหลายส่วน เขาลูบมือนางเบาๆ เด็กในท้องของเจ้าคือลูกคนแรกของข้า เพียงแต่เจ้าว่านอนสอนง่าย ข้ารับรองว่าวันหน้าเขาจะต้องได้ครองตำแหน่งคุณชายใหญ่ของจวนจิ้งกัวกง เสพสุขสารพัดไม่มีวันหมด และจะไม่ทำให้เขารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเป็นแน่ เมื่อได้ยินดังนั้น ใบหน้าอนุตงก็เผยรอยยิ้มยินดีปลาบปลื้มออกมาไม่หยุด เจ้าค่ะ ซีเหลียงตันเห็นท่าทางกรีดกรายเจ้าเล่ห์ของอนุตงเช่นนั้น ในใจก็เกิดกองไฟโทสะและริษยาอย่างยากจะทนไหว ใครจะรู้ว่าเลือดในท้องของเจ้าเป็นของนายท่านใหญ่จริงหรือไม่ ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นเลือดของท่านพ่อข้าก็ได้ คำพูดนี้ของซีเหลียงตานกระตุ้นให้อนุตงโกรธจัด เขาเป็นลูกของนายท่านใหญ่ ข้าถูกวางยาสิ้นหายาจนเกือบจะหมดโอกาสตั้งครรภ์ได้อีก แต่เพราะวาสนาจึงได้พบกับนายท่านใหญ่ ได้รับความช่วยเหลือสลายพิษในร่างให้ข้า แต่จิ้งกัวกงไม่โชคดีเช่นข้า หานผู้หญิงวางยาให้เขามาเนิ่นนาน เขาไม่สามารถมีบุตรได้อีกแล้ว ดังนั้นเด็กในท้องย่อมเป็นลูกของนายท่านใหญ่แน่นอน นางหญิงไร้ยางอาย เลือดชั่วในท้องของเจ้า กล้าคิดเอามาแทนที่ตำแหน่งพี่ชายของข้าเชียวหรือ เพีย เดิมทีซีเหลืองตานก็เป็นคนใจร้อน หยิ่งจองหอง หลงลำพองว่าตนสูงส่งกว่าใคร อาการถูกอนุชั้นต่ำมาวางท่าพยองเกินฐานะ ไม่ใช่เรื่องที่ซีเหลียงตานจะทนได้อีก อนุตงตั้งใจไม่หลบ นางต้องการให้ซีเหลียงตานแสดงความน่ารังเกียจต่อหน้านายท่านใหญ่ และเพราะซีเหลียงตานมีพื้นฐานวรยุทธ์อยู่บ้าง แรงตบด้วยโทสะจึงทำให้อนุตงถึงกับหน้าสะบัด เลือดไหลซึมออกจากมุมปากทันที เช่นเดียวกับน้ำตาที่หลั่งรินเป็นสาย นางหันมองบุรุษข้างกายด้วยท่าทีของหญิงสาวอ่อนแอผู้น่าสงสารจับใจ นายท่านใหญ่ เด็กในท้องของข้าไม่ใช่เลือดชั่ว ไม่ใช่ พอได้ยินคำนี้ซีเหลียงตานจึงเพิ่งได้สติกลับคืน หญิงสาวลนลานก้าวไปจับชายแขนเสื้อของบุรุษผู้นั้นเอาไว้ แล้วแก้ตัวอย่างร้อนรน ตานเอ๋อไม่ได้หมายความเช่นนั้น ตานเอ๋อเพียงโกรธจึงไม่ทันระวังปาก อย่างไรตานเอ๋อก็ตกเป็นของท่านแล้ว ท่านเองก็รับปากว่าจะให้ตานเอ๋อเป็นเมียใหญ่ แน่นอนว่าจิตใจของตานเอ๋อต้องคิดแทนท่านทุกอย่างอยู่แล้วเจ้าค่ะ ดวงตาของบุรุษผู้นั้นทอประกายเยือกเย็นอำมหิตออกมาอย่างเดียดฉานแวบหนึ่ง แต่ในยามที่เขามองไปยังซี่เหลืองตานั้น ดวงตากลับคืนสู่ความสงบดังเดิม ตานเอ๋อคิดจะช่วยข้าจริงหรือ เป็นไปอย่างที่เจ้าว่า ตำแหน่งคุณชายใหญ่ย่อมต้องเป็นของพี่ชายเจ้า เจ้าช่วยเหลือคนในครอบครัวของตัวเอง ข้าย่อมไม่รู้สึกว่าแปลกอะไร ซี่เหลืองตาส่ายหน้าไปมา ดวงตาที่มองไปยังบุรุษผู้นั้นเอ่อคลอด้วยน้ำตา ใจของตานเอ๋อล้วนอยู่กับท่านทั้งหมด โบราณกล่าวเอาไว้ สตรีที่แต่งออกไปแล้วดั่งน้ำที่ถูกสาดออกไป แน่นอนว่าตานเอ๋อยอมต้องช่วยเหลือสามีตนเอง เมื่อท่านได้นั่งตำแหน่งอันสูงส่ง ค่อยให้ตำแหน่งอื่นแก่พี่ชายของข้าก็ได้ อนุต่งที่ฟังอยู่พลันรู้สึกรังเกียจซี่เหลืองตาลจนเข้ากระดูก หญิงสาวตระกูลผู้ดีอะไรกัน เทียบกับหญิงสาวชาวบ้านข้างถนนพวกนั้น ถือแล้วว่าไร้ยางอายยิ่งกว่า เพียงเพื่อผู้ชาย แม้แต่พี่ชายกับพ่อของตัวเองยังกล้าขาย นิสัยบ้าบิ่นจองหองไร้สติเช่นนี้ ยังไม่ทันเข้าพิธีแต่งงาน ก็คิดว่าตนได้แต่งออกไปแล้ว มีหน้าปีนั้นท่านอ๋องน้อยถึงได้เลือกซี่เหลียงโมที่หน้าตาและฐานะยังไม่สู้นางแทน อย่างไรเสียอนุตงก็รู้ดีว่าฐานะของตนไม่เหมือนซี่เหลียงตาล จึงปิดปากเงียบไม่พูดอะไรออกมาอีก โดยไม่รู้ว่ามีหญิงสาวสวมชุดคลุมและหมวก ยืนอยู่หน้าประตูมองหญิงสาวทั้งสองด้านในด้วยสายตาเหยียดหยัน พวกสตรีที่ต่ำช้าและโง่เง่า ฝันไปเถอะว่าจะได้ตำแหน่งเมียใหญ่ของพี่ชาย ช่างน่าขันสิ้นดี คุณหนูสี่ไม่ต้องกังวล เพียงแค่จิ้งกัวกงกับคุณชายใหญ่เลือกทางให้ถูก วันหน้าย่อมต้องมีความชอบแน่ นายท่านใหญ่ไม่มีทางปฏิบัติแย่ต่อพวกเขา ซีเหลียงตานมองไปยังผู้มาใหม่แล้วพยักหน้าทีๆอย่างเชื่อฟัง สตรีในชุดคลุมตัวยาวก้าวเข้ามานาง แล้วถามเสียงเรียบ อย่างไม่ต้องพูดว่าข่าวการตายของซีเหลียงมั่วจะประกาศออกมาเมื่อใด แต่ข้าต้องการรู้ว่าคนที่ออกจากทางลับพร้อมจิ้งกัวกงคือใคร และป้ายคำสั่งตระกูลหลานของจริงอยู่ที่ไหน คำถามของสตรีผู้นั้นทำให้อนุตงและซีเหลียงตานมองหน้ากันไปมา ทั้งสองสนใจเพียงการวางแผนกำจัดซีเหลียงมั่วเท่านั้น ส่วนเรื่องป้ายคำสั่ง เรื่องนี้เพราะก่อนหน้าอนุตงไม่ได้เอ่ยเรื่องป้ายคำสั่งตระกูลหลานให้ข้าฟัง ข้าจึงไม่ได้สังเกต ซีเหลียงตานกลอกตาไปมาแล้วรีบปัดความรับผิดให้พ้นตัวอย่างไม่ละอาย ข้าคิดว่ามันน่าจะอยู่ในทางเดินลับนั่น ของสำคัญขนาดนี้ ซีเหลียงมั่วย่อมต้องเอาติดตัวไว้เสมอแน่ ตอนนี้ก็ควรต้องอยู่กับศพนาง รอให้ไฟดับเสร็จและคนอื่นออกไปหมดแล้ว พวกเราค่อยส่งคนลงไปค้นหา คาดว่า เพราะกลัวถูกตำหนิว่าทำงานผิดพลาด อนุตงจึงพยายามตอบไม่ให้เกิดพิรุธ ข้าต้องการคำตอบที่ชัดเจน ไม่ใช่การคาดเดา ชายหนุ่มผู้เดียวในห้องเอ่ยแทรกเสียงเย็น ถ้าเจ้าอยากได้คำตอบที่แน่ชัด เหตุใดไม่ถามกับข้าตามตรงเล่า เจ้า โฉมสักคลางนางหนึ่ง อยู่ในชุดบุรุษพร้อมกลิ่นคาวเลือดเข้มข้นรอบตัวยืนอยู่หน้าประตู นางเหยียดยิ้มมุมปากขณะกวาดตามองสีหน้าตื่นตะลึงของทุกคนด้านใน แววตาเยือกเย็นของซีเหลียงมัวมองผ่านหญิงสาวพวกนั้นไปอย่างไม่ใส่ใจ สุดท้ายก็หยุดอยู่ที่ร่างของบุรุษคนเดียวในห้อง นางทักทายพร้อมรอยยิ้มเยือกเย็น ท่านอ๋องน้อย ไม่พบกันนาน ท่านส่งของขวัญวันพบหน้าชิ้นใหญ่ให้ข้าขนาดนี้ เหตุใดไม่พูดคุยกับข้าด้วยตัวเองเล่า มั่วเอ๋อ ไม่พบกันนาน เจ้ายังคงน่ารังเกียจเลวทรามเหมือนก่อนไม่มีผิด ท่านอ๋องน้อยหรือซื่อหลิวเฟิงซึ่งยามนี้เป็นกบฏที่กำลังหลบหนีทางการค่อยๆดึงผ้าปิดหน้าออกริมฝีปากเหยียดยิ้มจ้องมองใบหน้างดงามของซื่อเหลียงมั่วด้วยสายตาเยียบเย็น บัดนี้ซื่อเหลียงมั่วอยู่ในกำมือของไปลี่ชิงกลายเป็นบุปผาที่ผลิบานยั่วยวนน่าหลงใหลเป็นที่สุดต่อให้สวมชุดบุรุษก็ยังปกปิดกลิ่นอายความเย้ายวนจากเรือนกายเอาไว้ไม่ได้ เพียงแต่กลิ่นอายเช่นนี้กลับทิ่มแทงซื่อหลิวเฟิงรู้สึกเจ็บปวดนัก จนเขาเกิดความรู้สึกอยากจะฉีกเนื้อสตรีที่ยืนอยู่ตรงหน้าให้แหลกคามือ ท่านอ๋องน้อยชมเกินไปแล้วทุกครั้งที่ข้าผ่านตำหนักเต๋ออ๋องก็ยังอดคิดถึงท่านไม่ได้ท่านอ๋องน้อยผู้ยิ่งใหญ่ยามนี้กลับต้องระหกระเหินเร่ร่อนอยู่ในยุทธภพกลายเป็นกบฏไร้ค่าถูกทหารราชสำนักไล่ฆ่าไม่รู้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยสักเพียงใด ซีเหลียงมัวพูดจาทิ่มแทงอย่างไม่เกรงใจก่อนจะกล่าวต่อด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ใช่แล้วข้าได้เห็นพระชายาเต๋อแล้วไม่คิดเลยว่าท่านอ๋องน้อยยามลงมือจะอำมหิตไม่เบา โหดเหี้ยมราวกับอีกฝ่ายไม่ใช่น้าที่เลี้ยงดูกันมาแต่เล็กเป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็นคนถูกชำแหละเหมือนหมู ดูเหมือนข่าวที่ข้าบอกต่อท่าน ท่านจะคิดว่าเป็นเรื่องจริงกระมัง ตั้งแต่ที่นางได้เห็นเจดีย์ร้างแห่งนั้นก็นึกสงสัยแล้วว่าพระชายาเต๋อน่าจะลงมือทำร้ายพระชายาองค์ก่อน หาได้เป็นดังคำล่ำลือที่ว่าสองพี่น้องรักใคร่กันต่อมาซีเหลียงมั่วจึงแอบสืบความจนพบว่าการตายของพระชายาองค์ก่อนมีเงื่อนงำดำมืดและมีส่วนเกี่ยวพันถึงพระชายาเต๋อจริง จึงจงใจพูดถึงเรื่องความโหดเหี้ยมของสตรีหลายคนที่ต้องดิ้นรนยื้อแย่งความรักจากบุรุษเพียงคนเดียว เพื่อให้ซื่อหลิวเฟิงนึกสงสัยและสืบหาความจริง ไม่คิดเลยว่าฝีมือของซื่อหลิวเฟิงช่างไม่ทำให้นางผิดหวังจริงๆ กล้าจับน้าที่เลี้ยงดู ตนมาไม่ต่างจากมารดาชำแหละเป็นหมู แต่การได้ตายด้วยฝีมือของบุตรชายแสนรักเช่นนี้ก็ถือว่าเป็นจุดจบที่ดีของพระชายาเต๋อแล้ว เจ้ารู้เรื่องนี้มานานแล้วใช่ไหมทำไมจึงไม่ยอมบอกข้า แล้วทำไมข้าต้องบอกเจ้า เจ้า ซื่อหลิวเฟิงโกรธจัดพุ่งตัวเข้ามาหมายจะจับตัวซื่อเหลียงมั่วให้ได้หญิงสาวมองการโจมตีของซื่อหลิวเฟิงด้วยประกายตาวาววับกระบี่อ่อนตวัดเข้าใส่มือซื่อหลิวเฟิงอย่างรวดเร็วแต่ชายหนุ่มชักมือกลับทันควันแล้วสะบัดเสื้อคลุมตัวใหญ่ที่สวมอยู่อย่างแรง พริบตาเข็มพิษสีน้ำเงินเล็กละเอียดจำนวนมาก ถูกซัดเข้าใส่ซีเหลียงมั่ว ซีเหลียงมั่วหรี่ตามองอย่างดุดันแล้วก้าวถอยห่างอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็ใช้กระบี่อ่อนในมือต้านรับเข็มพิษเหล่านั้นคมกระบี่กระทบเข็มพิษเป็นประกายแสงสีเงินแต่เข็มพิษนี้กลับเป็นลูกไม้ตบตาเพราะเมื่อเข็มพิษกระทบกับคมกระบี่กลับกลายเป็นหมอกควันหนาสีน้ำเงินเข้มจนมองสิ่งใดไม่เห็น คิดจะหนีหรือดูสิว่าเจ้าจะมีความสามารถแค่ไหน หญิงสาวก็ถอยห่างอีกครั้งพร้อมยกชายแขนเสื้อขึ้นปิดจมูกส่วนมืออีกข้างก็รีบสะบัดใยไหมฟ้าทองคำออกไป พริบตาไหมทองคำก็มัดร่างสูงนั้นไว้ทำให้เขาทะยานตัวหนีออกจากเรือนไม่ได้ พร้อมกับเสียงทหารปีศาจที่กรูเข้ามาในเรือน ไปฉี่พุ่งเข้ามาคุ้มกายข้างกายหญิงสาว แล้วรีบบอกเสียงดัง คุณหนูรีบถอยออกไปจากตรงนี้ก่อนขอรับ นี่เป็นพิษจากแดนหนานเจียง ซี่เหลียงมัวเห็นว่าซื่อหลิวเฟิงหนีไม่ได้แล้ว จึงยอมถอยหลังออกไป เพียงแต่ก้าวเดียวก็รู้สึกถึงปราณสังหารรุนแรงที่ซัดเข้าใส่จากด้านหลัง แต่ไปฉี่ก็รวดเร็วนัก เขาก็ชากหญิงสาวหลบแล้วยกดาบคมกริบในมือขึ้น ต้านรับกระบี่ยาวของอีกฝ่ายไว้ เคล้ง ซื่อหานเซียง เดิมหญิงสาวคิดว่าไปฉี่จะเอาชนะได้ไม่ยาก แต่หลายกระบวนท่าผ่านไปก็ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะ เพราะทั้งสองฝีมือทัดเทียมกันมาก ฝีมือสูสีจนซี่เหลียงมัวที่จับตาอยู่ขมวดคิ้วแน่น ซื่อหานเซียงมีวรยุทธ์ไม่น่าประหลาดใจเท่ากับว่าเหตุใดในวันนี้นางจึงมีฝีมือลึกล้ำขึ้นได้ ทำไมถึงได้ก้าวหน้ารวดเร็วเช่นนี้ และราวกับอีกฝ่ายรับรู้ถึงสายตาที่จับจ้องอยู่ นางจึงเดินลมปราณทั้งสิบส่วน และกระบวนท่าที่ฟาดฟันใส่ไปฉี่ก็ยิ่งเหี้ยมโหดยิ่งขึ้น การต่อสู้แบบยอมตายเช่นนี้ทำให้ไปฉี่ตั้งรับไม่ทัน ถึงกับต้องถอยหลังไปหลายก้าว ซื่อหานเซียงฉวยโอกาสนั้นทะยานตัวเข้าโจมตีซีเหลืองมั่วอย่างเกรี้ยวกราด พี่ชายรีบหนีไป ข้าจะลากหญิงชั่วคนนี้ลงนรกเอง ซื่อหานเซียงยอมแลกชีวิตกับซีเหลียงมัวเพื่อให้ซื่อหลิวเฟิงหลบหนี แต่การกระทำเช่นนี้ในสายตาของซีเหลียงมัวช่างเป็นเรื่องน่าขัน การต่อสู้พร้อมยอมตายเป็นเพียงการบีบคั้นให้นางถอยหลังไปหลายก้าวเท่านั้น แต่อีกฝ่ายกลับปล่อยเบื้องหลังว่างโล่งเปิดโอกาสให้ไปฉี่เล่นงานได้ ซีเหลียงมัวเผยรอยยิ้มเย็นแล้วตวัดกระบี่อ่อนขึ้นรับกระบี่ของอีกฝ่าย พลางเอ่ยถามเสียงหยัน เจ้ายอมตายเพื่อบุรุษที่มีสตรีอื่นพัวพันข้างกายมากมาย โดยที่เขาไม่เคยนึกถึงเจ้าเลย คุ้มแล้วหรือ ดวงตาซื่อหานเซียงเต็มไปด้วยปราณสังหาร เจ้าจะไปเข้าใจอะไร ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้า พี่ชายของข้าจะตกอยู่ในสภาพเช่นเดียวกับวันนี้ไหม นั่นเป็นผลจากการกระทำของเขาเองทั้งนั้น จากนั้นซีเหลืองมัวก็โยนไหมทองคำในมือให้ไปฉี่ จับซื่อเหลียวเฟิง ไปฉี่รับไหมทองคำมา แล้วกลับลังเล ไม่รู้ว่าควรช่วยซีเหลืองมัวหรือไปจับซื่อหลิวเฟิงดี เพราะความลังเลของเขาทำให้สตรีนางหนึ่งโถมตัวเข้ามากอดเขาไว้แน่น แม้เรี่ยวแรงจะไม่มาก แต่ก็พอหยุดไปฉี่เอาไว้ได้ ซ้ำยังทำให้ไหมทองคำในมือของไปฉี่ร่วงหล่นพื้นหายวับไปในหมอกควันพิษ ไปฉี่รีบตะโกนบอกทหารปีศาจคนอื่นเสียงดังทันที อย่าให้มันหนีไปได้ แต่ไปฉี่ช้าเกินไป พอซื่อหลิวเฟิงพุ่งตัวออกจากเรือนเล็กได้ก็วิ่งตรงไปที่กำแพงจวนซึ่งอยู่ไม่ไกลนัก แล้วก็หายลับไปจากสายตา แต่ทหารปีศาจที่วิ่งตามไปกลับถูกบางอย่างขวางเอาไว้ ทำให้วิ่งไปถึงกำแพงไม่ได้ ดวงตาซี่เหลืองมัวเป็นประกายคมกริบ นางใช้วิชาตัวเบาพุ่งตามซื่อหลิวเฟิงไป แต่เพียงขยับตัวเท่านั้น ซื่อหานเซียงก็เตะร่างหญิงสาวที่หยุดไปฉี่ไว้ลอยกระเด็นมาขวางหน้า นางจึงเตะกลับคืนไป ทว่าซื่อหานเซียงฉวยโอกาสที่ซีเหลียงมัวหยุดชะงัก พุ่งตัวออกจากเรือนอย่างรวดเร็ว แล้ววิ่งตรงไปที่กำแพงจวน ฉับพลันก็มีมือข้างหนึ่งทะลุออกมาจากกำแพงกระชากร่างซื่อหานเซียงหายไปในพริบตา ซีเหลียงมั่วมองกำแพงที่คนสองคนหายไปต่อหน้าอย่างโกรธจัด ทหารกองเจิ้นอยู่ที่ไหน กำลังทำลายค่ายกลขอรับ ไปฉี่เช็ดเหงื่อที่ปลายจมูก น้ำเสียงมีความละอายใจนัก ทหารกองเจิ้นเชี่ยวชาญกลไกค่ายกล ไม่นานก็สามารถทำลายค่ายกลรอบเรือนและที่กำแพงจวนได้ ส่วนซีเหลียงมัวก็รีบกินยาสลายพิษ หลังจากสลายควันพิษหมดสิ้นแล้ว นางก็กวาดตามองรอบด้านครู่หนึ่ง ก่อนจะกลับสู่ความสงบดังเดิม สตรีผู้นี้จะให้จัดการอย่างไรดีขอรับ ไปฉี่ใช้ดาบโค้งในมือชี้ไปที่ร่างของสตรีโชคร้ายที่ถูกเตะไปมาเมื่อครู่ ซีเหลียงมัวมองใบหน้างดงามซีดขาวที่ตอนนี้บิดเบี้ยวเพราะความเจ็บปวดจนพูดไม่ออกของซีเหลียงตาล จากนั้นก็คุกเข่าข้างหนึ่งข้างกายอีกฝ่าย แล้วบีบใบหน้างดงามนั้นให้เชิดขึ้นเพื่อสบสายตากัน น้องสี่ช่างเป็นสตรีที่ทุ่มเทเพื่อชายคนรักเหลือเกิน ถึงกับยอมเสียสละร่างกายสูงส่งของตัวเองมากอดรัด ลูกน้องของข้าเสียแน่น แต่น่าเสียดาย สุดท้ายชายคนรักก็หนีเอาตัวรอดไปกับหญิงอื่น แล้วทิ้งเจ้าไว้ตรงนี้คนเดียว นางคิดไว้แล้วว่าคนอย่างซื่อหานเซียงจะสู้ชนิดยอมตายได้อย่างไร ที่แท้ก็วางแผนใช้ซีเหลืองตายเป็นโล่กำบังแทน ส่วนอนุตงก็รู้จักรักษาตัวรอดดีนัก พอเกิดความวุ่นวายก็ฉวยโอกาสรีบหนีไป ซีเหลียงตาลจ้องมองคนพูดด้วยแววตาเคียดแค้น แล้วถ่มน้ำลายลงตรงหน้าอย่างไม่หวาดหวั่น สารเลว ช่างใจกล้าจริงๆ ไม่รู้ว่าอีกประเดี๋ยวเจ้าจะกล้าแข่งขืนแบบนี้ได้อีกไหม เจ้าคิดจะทำอะไร ซีเหลียงโมโหเราะเสียงดังก่อนตอบ น้องสาวเคยได้ยินเรื่องไก่บุปผาหรือไม่ มันเป็นอาหารที่พวกขอทานชอบทำกินกัน วิธีทำก็คือเอาไก่ทั้งตัวไปใส่ไว้ในอ่างไฟที่เพิ่งดับสนิท แม้ในอ่างไฟนั้นจะไม่เหลือไฟอยู่แล้ว แต่ก็ร้อนพอที่จะทำให้ไก่สุกได้ รสชาติไม่เลวเลยทีเดียว พูดจบหญิงสาวก็สั่งไปฉี่ นำนางห่อไว้ในผ้า แล้วให้คนลงไปดูว่าในทางลับนั่นยังร้อนอยู่ไหม ทำคนอื่นเอาไว้อย่างไร ก็จงรับผลการกระทำของตัวเองไปซะ ซีเหลียงโม่ยังอยู่ในเรือนงดงามหลังเดิม พลางคิดทบทวนถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้ ซื่อหลิวเฟิงที่ตอนนี้มีฐานะเป็นกบฏ กล้าเสี่ยงอันตรายมากมายทำเรื่องแบบนี้ได้ เกรงว่าคงไม่ได้ทำเพื่อสังหารนางเท่านั้น เป้าหมายแท้จริงคือป้ายคำสั่งและสมบัติของตระกูลหลานมากกว่า แต่น่าเสียดายที่เรื่องนี้นางเร็วกว่าเขาก้าวหนึ่ง เวลานี้องค์ชายหกมีชื่อเสียงเรื่องความกล้าหาญ บาดเจ็บสาหัสที่ชายแดนขาดแม่ทัพใหญ่ ส่วนแม่ทัพใหญ่แคว้นซีตีคือองค์ชายรองนามไปหลี่เฮ่อหวิน เป็นแม่ทัพที่กล้าหาญดุดัน เป็นยอดขุนพลที่มีชื่อเสียงเกรียงไกรในบรรดาทหารซีตี เฉลียวฉลาดด้านกลศึก ชื่นชอบการรบที่ใช้เล่ห์กลชั่วช้าและรบแบบประจันหน้าจนแหลกลาญ ได้ยกทัพทหารห้าแสนมาประชิดชายแดน ระหว่างที่ซีเหลียงมัวจมอยู่กับความคิด ไปฉีก็รายงานเสียงเบาอยู่ข้างกาย คุณหนู ตอนนี้คนของหน่วยจินหนีเว่ยเข้าปิดล้อมจวนจิ้งโกกงไว้ทุกด้านแล้วขอรับ ซีเหลียงมัวพลันได้สตินึกขึ้นได้ว่านางลืมทำเรื่องสำคัญ เพราะมัวคิดเอาแต่ตัวรอดจากแผนการวางเพลิงกับคิดเล่นงานเอาคืนพวกซีเหลียงตาน จนลืมส่งคนไปแจ้งข่าวกับไปลี่ชิง